โอเคครับ <coughs> สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปืนที่ลูกค้าส่งมาให้เราทำการ fitting ระบบใหม่นะครับ ก็ อืมมีจุดที่ไกไกว่าวเรียกไกอก เนี่ย ถ้าเวลาที่ยิงคือมันต้องใช้แรงเยอะขึ้นนะเงี้ย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ โอเคครับผมครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าหลังจากที่เราทำการ fitting แล้วนะครับ ผมก็ขอทำการเปลี่ยนตัวชุดสปริงแกล Hammer ใหม่นะครับ เพราะตัวเก่ามันค่อนข้างแข็งแข็งแล้วก็สั้นนะครับ มันทำให้ปืนกระแทกนะครับ ก็เป็นเบอร์ที่เป็นของ Capaman นะครับ ไปดูนะครับว่าเป็นไงครับ แค่แตะนะครับเนี่ยแค่แตะเบาๆแค่แตะ แค่แตะเดียวแล้วลั่นแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับ ความนิ่งนะครับ แค่แตะเดียวลั่นแล้ว โอเคครับผมมาครับทดสอบนะครับกับลูกเรืองแสงครับ ขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ผมยิงมือเดียวนะ อาจจะแบบไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ให้ดูพุงก่อนจะไม่บังนี่ ตรงโคตร สุดฐาน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอมุมนี้ก่อนอ่ะประมาณนี้กัน ตรงมากครับผมจะให้ดูครับ เป็นเส้นนะผมเป็นเส้น โอเค